คร่าวสี่บทของท่านพญาพรหมโวหารนะครับ มาถึงบทที่หนึ่งตอนที่สิบแล้วนะครับ เชิญติดตามได้เลยนะครับ น้องจักไปหา ปี้แก้วน้องฮัก บ่เสียก้าจ้าง หวานได้ เตี้ยงจักสมคิด ดังจิตใจหมาย กำผู้นายจนปอดังอี ค้างคอหล่อใจ ห้ำให้จู้จี้ แผ่วกาเสิงเดินกาน้ำ สัปปะสิ่งของอาภรณ์มีซ้ำ ที่คุงเทพใต้ เมืองไทย กันจักอยู่แต่ น้องบ่ขินใจ จักลงวันใด บ่ปามบ่ห้าม บ่คัดบ่ขินปิ่นลายล่วงข้าม จักตามดวงไทย ปี้จาน กันบ่สมเหมือนกำข้าว่านั้น ฮือตัดปากข้า ตุ่มดิน แม้นไปเตต้อง นครสายสิน ถึงแดนดินเจียงใหม่แก้วกว้าง น้องขอติดแฝง ที่แปงแอมข้าง ต่างไปใจ เผา เจื้อ แม่แพ้สีจัน หำปันเงือดเงื้อ ถึงปู่ป้า ลุงอา เมินแต่เล่าเขาบ่มาหา กิตนา เล่าเก้าต้านถอย ก่อนอ่อนหลังเมื่อข้ายังน้อย เขาเตียวไปมา บ่ละ เนตรนามาพญาเตจะ จักตายกว่าจ้อย หรือยัง ก็บ่หูแน่แจ้งสัจจัง ฝูงชะนังเขาบ่เล่าต้าน ว่าไปปกแป่งห่อเฮือนตั้งบ้าน อยู่แขวงแดนใด บ่คัก